โมทนา ญาติโยมชาวบ้านชาวตลาดพ่อค้าแม่ขาย ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ที่ได้ช่วยชีวิตหลวงปู่เขาไว้ ให้รอดเป็นรอดตาย อีกคราวนี้เป็นมากที่สุดในชีวิต คิดว่าไม่รอดแต่วันรอดแล้วมาถึงวันนี้รอดแล้วคิดว่าไม่ตายถ้าใจขาดก็ไม่แน่ แต่ถ้าใจไม่ขาดก็ยังอยู่ต่อไป ก็ขอให้ญาติโยมอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนอย่ามีโรคมีภัยมีไข้ไม่เจ็บเหมือนหลวงปู่ โรคภัยไข้เจ็บของหลวงปู่โอ้แสนแสบทรมาน ทรมานมากเลย ลำบากมากๆเลย แต่ก็ยัง ถ้าไม่มีหมออุปถัมภ์ค้ำชูไม่มีคน ให้กำลังใจก็คงไปไม่รอดแต่นี่ไม่เป็นไรขอขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนอายุวัณโณสุขังพลัง มีเงินมีทองทำมาค้าขายร่ำรวยสวยงาม อย่ามีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยมีไข้มีเจ็บ มีทุกข์มีจน อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขกันในสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราโดยทุกท่านทุกคนเถิด
พระวิเชียรมุนี ฉายากิติธโร ผดุงกิจเดียวสูงเนิน พระภิกษุที่เป็นเสาหลักของชาวกำแพงเพชรมานานแสนนาน จนได้รับความเห็นชอบจากสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถวายปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาบริหารการศึกษา แด่พระวิเชียรมุนี ฉายากิติธโร ท่านเกิดปีวอก วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บิดาชื่อโกก มารดาชื่อเที่ยง บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองตะไก้ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อุปสมบทเมื่อปีมะเสง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูเสถียรพิรพยคุณ เป็นพระอุปชา วิทยาฐานะ นักธรรมเอก สำนักเรียนวัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา และสำเร็จชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านหนองโลน ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดพัฒนราษฎร์บำรุง ตำบลยางสูง อำเภอขานุวรลักษบุรี ของท่านสะอาด เรียบง่าย มีการออกแบบอาคาร โบสถ์วิหาร อย่างมีความคิดสร้างสรรค์ งดงาม และใช้ประโยชน์ได้สูงสุด เป็นตัวอย่างแก่วัดต่างๆ เป็นอย่างดี พระวิเชียรมุนี ท่านเป็นผู้นำทางศาสนาพุทธ เป็นพระนักพัฒนา ยึดมั่นในศีลาจารวัตรอย่างมั่นคง ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา รักษาบวรพระพุทธศาสนาถาวรสืบมา
พระวิเชียรมุนีนั้นอดีตท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านเป็นพระที่มีศีลาจารวัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดองค์หนึ่งในกำแพงเพชรนะครับ เราจึงมาศึกษาประวัติของท่านที่ วัดพัฒนราชแห่งนี้ นมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
พระคุณเจ้าลองเล่าประวัติของพระคุณเจ้าสิครับ ว่าเป็นมาอย่างไงครับ
อาตมาเกิดอยู่ที่บ้านกุดขมิ้น ตำบลนากลางปัจจุบันนี้เป็นตำบลหนองตะไก้ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกชาวนา
ครับ
พ่อก็ชาวนาแม่ก็ชาวนา ถ้าเกิดมาแล้ว ก็ทำนา เรียนหนังสือจบป สี่ โรงเรียนก็อยู่ห่างบ้านประมาณ สี่กิโล วันหนึ่งที่ไปโรงเรียนเนี่ย ไปกลับแปดกิโล
ครับ
รู้สึกลำบากพอสมควร แต่ว่าไม่เคย เกียจคร้าน ขยัน ตามประวัติที่สมัยเป็นเด็กก็จำได้ว่า เมื่อได้เรียนชั้นประถมปีที่สี่เนี่ย เขาให้เป็นครูผู้ช่วยสอน
อ๋อ
ครูช่วยสอนอาจารย์
ครับ
<laughs> เออ เออก็ได้ได้สอนหนังสือมาเป็นลำดับเรียกว่าเป็นหัวหน้าคน
ครับ
พอเมื่อออกจากโรงเรียนแล้วก็ ช่วยพ่อช่วยแม่ทำไร่ทำนา เมื่ออายุยี่สิบปีบริบูรณ์ ก็ไปคัดเลือกทหาร
ครับ
หก คนด้วยกัน ญาติญาติกัน สี่คนถูกทหารหมด
ครับ
อาตมาอยากจะเป็นทหารกับเขา เราลูกคนยากคนจนถ้าเป็นทหารนั้นคิดว่า จะไม่กลับออกมาอยู่บ้าน จะทำงานเพื่อชาติตลอดไป เพราะเราไม่มีเงินมีทองที่ไปศึกษาเรียนที่ไหนได้
ครับ
นั่นคือความคิด ถึงคราวจับใบดำถูกใบดำแล้วไม่ได้เป็นทหาร เออพวกกันได้เป็นหมดเลย
ครับ
สี่คน อีกพี่คนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นเพราะว่า เขาเป็น คนที่ดื้อด้านพอสมควรก็ถูก ลงโทษตามกฎหมายสามปีออกมาคัดเลือกพร้อมกัน
ครับ
เอ่อตอนตำรวจไปตามจับแขนหลุดก็เลยไม่ได้ผ่านการทหารไม่ได้ผ่านเกณฑ์ทหารไม่ได้ <laughs> ก็เลยออกมาอยู่บ้านกัน พอวันพรุ่งนี้เช้า โยมน้าชายไปฝากวัดหลวงพ่ออุปชา
ครับผม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบปีเต็มเต็มพอดีเลยเต็มคัดเลือกทหารแล้วเต็มบทบริบูรณ์เลย
ยี่สิบพอดี ครับผม
ไปอยู่หลวงพ่ออุปชาเก้าวัน กลับมาบ้านโกนศีรษะเป็นนาค ไปบวช พอบวชแล้วก็อยู่
ที่วัดอะไรครับท่าน
อยู่วัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
อยู่กับหลวงพ่ออุปชาสิบพรรษาเป็นบริบูรณ์ ให้เรียนนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก
ครับ
จบ สมัยก่อนเรียนนักธรรมเนี่ยเขาให้สามหอ
ครับ
สามหอ นักธรรมชั้นตรีอาตมาก็ได้สามหอ ชั้นโทก็ได้สามหอ ชั้นเอกก็ได้สามหอ
สามหอนี่แปลว่าอะไรครับ
เออคือคะแนนเอก
อ๋อเกียรตินิยม
อาเกียรตินิยม
อ๋อครับผม
เออทำแต่ว่าในในอำเภอนั้นรู้มันนักธรรมชั้นเอกเลยอาตมาจะ ขึ้น ไม่แดงก่อนเขา
ครับ
ได้คะแนน ดียอดเยี่ยม
แล้วท่านย้ายมาอยู่กำแพงเมื่อไหร่ครับ
ก่อนที่จะได้ย้ายมาอยู่กำแพงมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ
โอ้นานมาก
สองพันห้าร้อยสิบ พรรษาดูเหมือนจะสิบสี่พรรษา
ครับ
สี่พรรษา
มาอยู่ที่วัดไหนครับ
มาอยู่ที่วัดศรีไพศาล
ศรีไพศาล
ปัจจุบันนี้ตำบลปางมะค่า
อ๋ออยู่บางค่า
ก่อนนั้นเป็นตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เอง
ครับผม ครับ
ก่อนที่จะได้มาเนี่ยมาเยี่ยมหลานชาย ลูกพี่ชายเขามาอยู่กับคุณตาเขา พอมาเยี่ยมแล้วก็มาเห็น พื้นดิน ตามภาษาบ้านเราเรียกว่าดินดำน้ำชุ่ม
ครับหรืออพยพผู้คนมาอยู่ที่นี่
เออ โอ้โหบ่อน้ำนี่น้ำเดือนมาในเดือนเดือนสิบสอง
ครับ
พรรษาแล้วสอบสอบนักธรรมแล้วก็มากัน
ครับ
แรม หกค่ำเจ็ดค่ำเดือนสิบสองเนี่ยที่มากันเนี่ย เดินมาลำบากกันสมัยนั้นนะ
อ๋อท่านเดินมาด้วยเหรอฮะ หรือมาเกวียน
ลงรถปากน้ำโพนั่งรถจากปากน้ำโพลงศาลเจ้าไกต่อแล้วก็เดินจากศาลเจ้าไกต่อ
อ๋อ
เจ็ดแปดกิโลนั่งถึงศรีไพศาล ลำบาก
ครับ แล้วแล้วท่านมามาอยู่ที่วัดนี้เมื่อไหร่ครับวัดพันธาราม
อาตมามาอยู่ที่วัดศรีไพศาลก่อน
ครับ
มาอยู่วัดศรีไพศาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
โอ้
เมื่อมาอยู่ศรีไพศาลแล้วก็เป็นบ้านป่าบ้านดงเป็นที่พักสงฆ์
ปี
ย้ายหนังสือสุทธิมาสังกัดวัดหงทองตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชร มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรสารโสพล อดีตเจ้าคณะอำเภอ
ครับ
ขานุ ในสมัยนั้น ท่านเมตตาปราณีมาก แล้วก็ไปอยู่ในดง เมื่อไปอยู่ในดงแล้วก็ อาตมามี อุดมการอยู่ในใจอย่างหนึ่ง
ครับ
รักรักเด็ก
ครับ
รักเณร
ครับ
หาเด็กมาบวชเป็นเณรกัน
อ๋อ
แต่รับไม่ได้มากได้ละยี่สิบกว่าคนมากคนนั้นเลี้ยงไม่ไหวไม่มีข้าวจะเลี้ยง แต่ยี่สิบกว่าคน ใครเรียนไม่จบใครเรียนจบปสี่ปสามปสองเอาหมด
ครับ
มาฝึกมาสอนเอา ก็ทำให้รู้จักกับญาติโยมญาติโยมรู้จักกันเยอะที่นี่
ครับอ๋อ
นี่ต้นต้นเหตุ
ครับ ครับผม
ทีนี้เมื่อมาอยู่แล้วก็พาญาติโยมพัฒนาบ้าน พัฒนาวัด พัฒนาโรงเรียน
ครับ
พอมาอยู่ไม่กี่วันก็เริ่มสร้างศาลาขึ้นมาหลังหนึ่งไม่ใหญ่นัก
ที่วัดนี้ใช่ไหมครับ
ไปอยู่ที่วัดศรีไพศาลโน้น
ศรีไพศาลอยู่นะฮะครับผม
มาสร้างแล้วก็ให้นักเรียนมา แบ่งเข้ามาเรียนที่ศาลา ก็ยังไม่พอ เดิมของเขามีหลังเล็กๆนักเรียนตั้งสามสี่ร้อยคนในดง
ครับ
ไม่มีที่ไหนในสมัยนั้น อยู่ในป่าในดงท่าน
ครับ
เห็นลำบากมาก ตอนแรกๆเราก็สนใจในเรื่องการศึกษาการก่อสร้างก็ค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับผม
ที่อยู่ของพระสงฆ์สามเณรก็ไม่มากเท่าไหร่
อืม
ลำบากแต่ว่าอยู่กันได้
ครับ
ต่อมาก็มาสร้างกุฏิ
กุฏิหลังนี้
มาสร้างสนามสอบก่อน
สนามสอบ
เป็นสนามสอบประจำอำเภอ
บาลี ครับผม
ทางนักธรรมนักธรรมบาลี
ครับ
บาลีไปสอบที่วัดคูยาง
อ๋อ ครับ
เป็นที่สามสอบประจำนักธรรม ที่นี่ สร้างสนามสอบ ก็ได้หนึ่งหลัง ต่อมาก็ไปสร้างศาลาทาง ทางใต้นนก็ทางเหนือนน ศาลาหลังเล็กๆได้สองหลัง
ครับ
แล้วสร้างกุฏิสร้างที่อยู่กุฏิเจ้าวาดทั้งหลังเล็กๆเป็นกุฏิกรรมฐาน
ครับ
หลวงพ่อเจ้าคณะภาคสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านมาเห็นเออนี่เหรอ กุฏิเจ้าคณะอำเภอครับผม <laughs> อยู่อย่างนี้ครับ ลำบาก
ต่อมาก็มา ทำศาลาหลังเก่า
ครับ
ต่อหลังใหม่นี่ แล้วก็มาทำโบสถ์ สร้างโบสถ์ อยู่หลายปีแล้วก็มาสร้างหอฉันนี่ มาโอ้มาสร้างโรงเรียนหลังนี้ก่อน เป็นโรงเรียน สองชั้นสี่ห้องเรียน อันนี้นี่หลังที่สองติดยกแฝดมาเป็นเป็นฝาแฝด
ครับ
หลังนี้ก่อน ทำเป็นโรงเรียนก็ได้เรียนหนังสือนี่สี่ห้องเรียน
อืม
แต่คุณจนจิตสมรัก ที่กรุงเทพมาช่วย มาช่วยเป็นเจ้าภาพ ก็พอได้เรียนได้ศึกษากัน วัดนี้เป็นป่ายาคารก
ครับ
กว่าจะเรียนได้ ใช้เวลา นานพอสมควร ต่อมาก็มาทำที่ ที่ฉัน ที่ฉันเพลฉันจังหันก็ทำหลังเล็กๆก็รื้อทำใหม่ตอนนี้หลังโตละ
ครับ สร้างสร้างไว้เยอะแยะเลย
ทีนี้หลังนี้กำลังทำอยู่อีกนี่
ครับ
ศาลายังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังอยู่ ประตูสี่สี่ สี่ทางประตูสี่ช่อง ยังไม่ได้ติดบานประตู
ครับ
แล้วก็ตีฝ้า พื้น นอกนั้นก็สมบูรณ์บ้างละ
หลวงพ่อมีแผนที่จะทำอะไรต่อไปครับ
มีแผนก็จะทำหอระฆังน้อยๆสักหลังหนึ่ง
ครับ
พอโยมขอร้องความจริงก็ไม่อยากจะทำหรอกระฆังตีตรงไหนก็ได้ความคิดของเราคิดต่ำๆ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> คิดว่างั้นนะแต่ว่าโยมขอร้องถ้าทำแล้วโยมจะช่วยบางคนละแสนสองแสน
ฮะ
ก็คิดว่าจะช่วยแต่ว่าตอนนี้นายช่างนั้นเจ้าคณะอำเภอขอให้ไปทำกุฏิมุงหลังคากุฏิเจ้าวาดให้ก่อนก็เลย
ครับ
ให้ช่างพากันยกครัวไปเมื่อวานนี้ แล้วก็จะต้องไปช่วยทำศาลาที่วัดกอแก้วอีก เออ และที่คุณโยมถามว่า ทำไมโยมถึงชอบ นิยมสมพรอาจารย์ผดุงกิจ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเราอาตมาไม่มีอะไรจะไปให้โยม โยมอยู่ในป่าในดงในที่ไหนๆเขานิมนต์ไปเนี่ยไปหมด
ครับ
นอนไหนนอนได้
อืม
แล้วไปด้วยไปแล้วก็ช่วย ที่นั่งที่ฉันที่อะไรไม่เหมาะก็จัดช่วยบอกเขา
ครับผม เป็นที่รักของประชาชน
ทีนี้พอกลับมาเขาก็มีงานอีกก็ต้องไปเอาหลวงพ่อผดุงกิจมาสบายดี
อ๋อ
เราทำไม่ถูกเดี๋ยวท่านมาบอก
ครับผม อืม
<laughs> ท่านมาบอก
ครับ
แล้วสมัยเป็นหนุ่ม
ครับ
มีเครื่องไฟขยายเสียง
อ๋อให้แถมให้ด้วย
ใคร จะแต่งงานใครจะขึ้นบ้านใหม่ใครเป็นใครตายเอาเกวียนมาเข็นเอาเลยเครื่องไฟบิ๊กสิบ
อ๋อ อ๋อรุ่นรุ่นโน้น
ไม่มีรถ
ครับ
ขอให้ซื้อน้ำมันใส่ก็แล้วกัน
อืม
เบนซินลิตรละสามบาท
ครับ
สมัยนั้นนะ เอาใส่เลย แล้วก็ถ้าลำโพงขาดช่วยด้วย
อืม
แล้วโฆษกไม่ต้องไปจ้างที่ไหน
หลวงพ่อเป็นให้เลย
เป็นโฆษกเอง ไม่ต้องห่วง
หลวงพ่อเป็นพระราชาคณะปีไหนครับ
ห้าสอง
ห้าสองเป็นพระราชาคณะแล้วนะฮะ
โอ้เนี่ย
ครับผมที่
เป็นเนี่ย
ในชื่อของพระ วิเชียรมุนี
อาจารย์ วิเชียรมุนี ก็
สุดท้ายอยากจะให้หลวงพ่อให้พรกับประชาชนทั้งกำแพงเพชรหรือคนทั่วโลกที่ได้มีโอกาสได้ดูรายการของเราครับ
อ๋ออันนี้ก็ อาตมาก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมท่านสาธุชน ทุกหมู่เหล่า ในประเทศไทย ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ให้ยึดมั่นถือมั่นในศีลห้า เพราะชีวิตของเราเกิดมาเนี่ย ขอให้ญาติโยม ทุกๆท่าน คิดดูดีๆว่าชีวิตของเรานั้นนะ มีอะไรบ้างอาศัยอะไรบ้าง หนึ่งเรามีชีวิต เราอาศัยชีวิต มีลมหายใจจึงอยู่ได้ สองเรามีทรัพย์มีสมบัติอาศัยทรัพย์อาศัยสมบัติไม่มีทรัพย์ไม่มีสมบัติเราจะอยู่ไม่ได้ สามเรามีครอบครัว เป็นที่เกิดเป็นที่อยู่ เป็นถ้าไม่มีครอบครัวเราก็อยู่ไม่ได้ไม่มีที่เกิดไม่มีที่อยู่ สี่เรามีเกิดมาแล้วเราอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับสังคม เรามีสังคม เราต้องรักสังคมห้าเราเกิดมาเป็นคนเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นให้รักษาความเป็นคนเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจึงได้บัญญัติศีลห้าเข้าไว้ เพื่อให้พุทธบริษัทญาติโยมผู้รักดีทั้งหลายเนี่ยเอาศีลห้าไปใช้ ปกครองชีวิต จะอยู่รอดปลอดภัยเพราะอะไรศีลห้าข้อหนึ่ง รักษาชีวิต
ครับ
ของตนและคนอื่นศีลห้าข้อสองรักษาทรัพย์สมบัติของตนและคนอื่นศีลห้าข้อสามรักษาครอบครัวไม่ให้ครอบครัวแตกแยกลูกหลานไม่เป็นกำพร้ากำพร้อยไม่เป็นปัญหาของสังคม
ครับ
ศีลห้าข้อที่สี่รักษาสังคม ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้รักกันสามัคคีกันคิดถึงกันนับถือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง น้อมเอาศีลห้าเนี่ยไปไปใช้ให้ได้ ศีลห้าข้อที่ห้าคิดดูเถอะว่า พวกเราเป็นคนเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าพวก ท่านกลัวพวกเราจะเสียความเป็นคนท่านบัญญัติศีลห้าเข้าไว้ข้อที่ห้าถ้าเอาศีลห้าข้อที่ห้ามาใช้มาประพฤติมาปฏิบัติกัน คนในประเทศไทยเนี่ยคำว่าบ้าบอคอแตกเนี่ย โง่เง่าเต่าตุ่นจะมีน้อยที่สุดแต่ในปัจจุบันนี้คนเราทั้งบ้าทั้งโง่มากมายกัน สิ่งนั้นก็เพราะว่า อบายมุขหรือของเมานั่นเองทำให้ประชาชนคนไทยเรา ทั้งบ้ากันโง่กันเพราะฉะนั้นอาตมาขอบิณฑบาตขอฝากความหวังญาติโยมท่านสาธุชนทั่วประเทศไทยและทั่วโลกผู้รักดีรักสวรรค์รักนิพพานให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสุดท้ายนี้ขอราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้ปกปักรักษาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนทั้งไกลทั้งไกลให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นไข้พ้นเจ็บพ้นทุกข์พ้น จนขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุขไปดีมาดีอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกคนทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร